สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมค่ะมาเจอกับแม่น้องเกศินีก็เจออาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชม วันนี้สองคนแม่ลูกก็จะพาเข้าครัวมาทำเมนู มาม่าค่ะวันนี้จะทำมาม่าผัดใส่ไข่แล้วก็ใส่ ต้นคะน้าอ่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะง่ายๆสุดง่ายๆเช้าๆอาหารเร่งด่วนนะคะก็ทำได้ดังต่อไปนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเมนูนี้ก็มีวัตถุดิบก็คือ1คะน้าอ่อนนะคะท่านผู้ชมหั่นไว้เดี๋ยวคุณแม่จะไปลวกนะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะมี มาม่านะคะก็เป็นมาม่าหรือไวๆก็ได้ค่ะอันนี้จะเป็นไวๆนะคะไวๆก็ประมาณ2ห่อค่ะท่านผู้ชม2แม่ลูกก็2ห่อนะคะไข่ก็2ฟองคนละฟองค่ะท่านผู้ชมแล้วจากนั้นเราก็จะเทเครื่องปรุงของเขาใส่ถ้วยเอาไว้ค่ะแล้วเราก็จะปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะที่เราจะปรุงเพิ่มแล้วก็จะมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ก็คือมีน้ำมันนะคะท่านผู้ชมมีน้ำมันอะไรก็ได้ค่ะที่จะนำไปผัดนะคะส่วนประกอบก็มีไม่เยอะค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะนำท่านผู้ชมไปผัดกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบไปแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็มาตั้งกระทะนะคะท่านผู้ชมจากนั้นเราคุณแม่ก็จะมาทอดไข่ก่อนค่ะ ตีไข่ให้แตกนิดๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะ พักไข่ไว้ด้านข้างกระทะนะคะท่านผู้ชม จากนั้นก็คุณแม่ก็จะใส่ กระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมหน่อย น้ำมันที่เหลือไม่ต้องเติมน้ำมันนะคะเอาแค่นี้พอน้ำมันไม่ต้องเยอะมาก ก็เจียวกระเทียมให้เหลือง ผักเราก็จะลวกไว้แล้ว นั่นเราก็แค่ เอามาผัด ให้หอม กระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปค่ะท่านผู้ชมเส้นค่ะ สูตรง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีค่ะท่านผู้ชมคะ เราก็ตะกุยนิดหน่อยค่ะ หรี่ไฟให้อ่อนลงมาหน่อย เดี๋ยวเขาจะไหม้ ก็จะสงๆหน่อยค่ะไม่ต้องไปอะไรเขามาก ก็เขาก็จะ ตะล่อมไข่เข้ามา ไข่ก็จะไม่เละนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไข่ของเราก็จะเป็นชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสชาตินิดหน่อยปรุงรสชาติเพิ่ม แต่เราก็จะใส่ ผง ที่เราเตรียมไว้นะคะผงของเขานั่นแหละเราก็จะใส่ลงไปเลยผงของเขาอ่ะ ก็จะเติมน้ำลงไปหน่อย ผงของเขาเราก็จะใส่ไปเลย อันนี้เป็นผงของมาม่าหรือไวๆอะไรก็แล้วแต่เราก็จะใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะส่งเขา แล้วเราก็จะปรุงรสชาติเพิ่มนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม ปรุงรสชาติเพิ่มนิดหน่อย เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะท่านผู้ชม เพื่อเสริมรสชาตินิดนึง เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อ ปรับให้มันหอมหน่อยนะคะท่านผู้ชมเดาะลงไปนิดๆอย่าไปเยอะนะคะเพราะว่ามาม่าเขาก็จะเค็มอยู่แล้ว ให้มันหอมนิดๆแค่นั้น ก็ส่งเขาแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม คลุกให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใส่ผักลงไป ผักที่เราลวกเอาไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะผักคะน้ากรอบๆเราก็จะลวกเอาไว้แล้วเราก็จะใส่ลงไปค่ะท่านผู้ชม แล้วเราก็มาผัดรวมกันค่ะ ก็น่ากินไหมคะท่านผู้ชมค่ะก็เมนูง่ายๆ เมนูจานเร่งด่วนตอนเช้าๆไม่รู้จะกินอะไรนึกไม่ออก ก็มาม่าผัด ใส่ไข่ใส่หมูใส่อะไรแล้วแต่ค่ะใส่มะเขือเทศใครชอบอะไรใส่ลงไปได้เลย คุณแม่ก็มีแค่นี้ก็ใส่อยู่แค่นี้ค่ะท่านผู้ชมง่ายๆคุณแม่จะชิมรสชาติก่อนนะคะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณแม่ชิมรสชาติก่อน โอเคหรือยัง มีรสหวานนิดๆผงของเขาก็จะอร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวคุณแม่ชิมเพิ่ม ผัดเค็มหน่อย เค็มมากก็ไม่ดีเนาะ ไปนิดๆ ก็เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เรียบร้อย แม่ตักใส่จานก่อนค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะมาม่าผัดของคุณแม่ตอนเช้ามื้อเช้าคิดไม่ออกไม่รู้จะทานอะไรดีก็เป็นมาม่าผัดใส่ไข่ ผัดใส่หมูอะไรก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยค่ะชอบสิ่งไหนใส่สิ่งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะในวันนี้คุณแม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอาหารจานด่วนของคุณแม่วันนี้นะคะเป็นมาม่าผัดตอนเช้านะคะถ้าใครท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม